ตามรายงานล่าสุดจากเบนเจคอบนะครับก็ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลที่น่าสนใจเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของเซอร์จิมแรดคลิฟนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการที่เซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยทำไมถึงไม่ค่อยมีการโปรโมทเรื่องของนโยบายอะไรต่างๆเลยนะครับมันมีสาเหตุตามนี้นะครับเบนเจคอบบอกว่าคนใกล้ชิดของเซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยมีการอธิบายตั้งแต่วันแรกแล้วนะครับว่าทางกลุ่มทุน Ineos เนี่ยวางแผนที่จะมีการลงทุนครั้งใหญ่ให้กับทางสโมสร Manchester United เช่นเดียวกันซึ่งแหล่งข่าวใกล้ชิดกับเซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยมีการระบุเสมอนะครับว่าทางฝั่งของเซอร์จิมเนี่ยจะมีการจัดสรรเรื่องของเงินทุนมหาศาลสำหรับการพัฒนาสนามโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆแล้วก็รวมไปถึงการลงทุนให้กับทีมฟุตบอลทุกชุดของ Manchester United นะครับซึ่งทางฝั่งของเซอร์จิมไม่รู้สึกว่าเรื่องราวเหล่านี้เป็นสิ่งที่เหมาะสมที่จะระบุในข้อเสนอที่จะซื้อสโมสร Manchester United นั่นเองนะครับแตกต่างจากฝั่งของท่านเชคยาซิมหรือว่าฝั่งกาตาร์ที่มีการอธิบายทุกครั้งที่จะมีการยื่นข้อเสนอหรือว่าทำการเจรจาในแต่ละครั้งนะครับมันก็เลยเหมือนกับเป็นการ PR ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับขณะเดียวกันครับ The Times เนี่ยมีการระบุออกมานะครับว่ากลุ่มทุน Ineos เนี่ยก็เริ่มที่จะมีการสำรวจเกี่ยวกับการปรับปรุงสนามโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดโดยเร็วที่สุดนะครับถ้าเกิดเรื่องของการซื้อหุ้นจำนวนที่เซอร์จิมต้องการเนี่ยประสบความสำเร็จจากนั้นเนี่ยก็จะมีการดำเนินการการทำงานทันทีนะครับซึ่งในเรื่องของการปรับปรุงสนามโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เซอร์จิมเนี่ยเล็งเห็นเป็นเรื่องแรกแล้วกันนะครับหรือว่าอันดับบนๆเลยทีเดียวหากข้อตกลงมันสำเร็จแล้วก็ได้รับการอนุมัติอย่างเร่งด่วนในช่วงอีกไม่กี่วันหรือว่าอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้ครับทางเซอร์จิมเนี่ยก็เตรียมอนุมัติแล้วก็เตรียมสั่งงานในการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างสำคัญแล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบุคลากรเพื่อเพิ่มคุณภาพให้กับทางสโมสรทันทีนะครับแล้วก็มีการเรียกความมั่นใจในการทำงานจากแฟนบอลอีกด้วยเหมือนกันนะครับส่วนเกลเซอร์อย่างที่อธิบายกันออกมาครับว่าเกลเซอร์ก็ยังมีส่วนร่วมด้วยแต่หน้างานเนี่ยจะเป็นฝั่งเซอร์จิมแล้วนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของฟุตบอลล้วนๆเลยนะครับจุดสำคัญก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างหลังบ้านครับที่อาจจะเป็น Director of Football นะครับผอ.ทางด้านเทคนิคอะไรก็ตามแต่ครับที่เป็นหน่วยงานบทบาทที่เกี่ยวข้องกับทางด้านฟุตบอลเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายกันเล็กน้อยก็ต้องรอติดตามกันทางฝั่งของเอริก เทนฮากครับมีการระบุจากเทเลกราฟยืนยันชัดเจนนะครับว่าทางเซอร์จิมแล้วก็กลุ่มทุน Ineos เนี่ยมีความชื่นชมในการทำงานของเอริก เทนฮากเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ แน่นอนครับว่าเก้าอี้ของเอริก เทนฮากยังคงแข็งแรงอยู่นะครับถึงแม้ว่าเริ่มต้นซีซั่นอาจจะไม่ดีก็ตามสำหรับสกายสปอร์ตครับได้มีการเคาะเกี่ยวกับคำถามที่เซอร์จิมเนี่ยกำลังโดนอย่างหนักนะฮะคำถามที่แฟนบอลสงสัยตำนานนักเตะสงสัยหรือว่าทุกคนสงสัยนะครับว่าตกลงแล้วเซอร์จิมจะทำได้แบบนี้จริงๆหรือเปล่าแล้วก็ทางเซอร์จิมเนี่ยจะต้องหาคำตอบเกี่ยวกับคำถามเหล่านี้ให้ได้เรื่องแรกครับสกายสปอร์ตเนี่ยเคาะกันออกมาก็คือเงินที่เอามาซื้อหุ้นของสโมสรแมนยูเนี่ยมันมีการยืมมาหรือเปล่าแล้วถ้าเกิดเป็นการยืมเนี่ยใครจะเป็นการชำระหนี้ก้อนนั้นนะครับในก้อนที่ยืมมาแล้วก็มาซื้อหุ้นส่วนน้อยของทางสโมสรนั่นเองคุณก็ต้องตอบให้ได้คำถามที่2ครับที่เซอร์จิมน่าจะโดนเนี่ยก็คือเกี่ยวกับการครอบครองสโมสรแบบ 100% คือตามที่มีการข้อกันออกมาเนาะที่เป็นนโยบายเนี่ยนะครับก็คือเซอร์จิมเนี่ยเขาจะค่อยซื้อไปแบบตามลำดับเรื่อยๆนะครับขั้นแรกก็ 25% แต่ว่าในอนาคตเนี่ยก็จะมีการซื้อไปในแต่ละปีหรือเปล่านะฮะหรือว่าค่อยๆซื้อไปจน 100% เต็มเอาแบบเข้าใจกันแบบง่ายๆตามนี้เนาะซึ่งคำถามนั้นต้องโดนแน่นอนครับว่าเมื่อไหร่คุณจะมีการซื้อสโมสรได้แบบ 100% แล้วก็เกลเซอร์จะออกไปตอนไหนและเกลเซอร์เนี่ยจะไปแน่นอนหรือเปล่านะฮะนี่คืออีกหนึ่งคำถามที่เกลเซอร์ต้องเจอแน่นอนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการครอบครองสโมสรแบบเบ็ดเสร็จนะครับคำถามต่อมาครับก็คือหลังจากที่มีการซื้อหุ้นแล้วเนี่ยนะครับเงินดังกล่าวในการลงทุนอะไรต่างๆเนี่ยจะเอาไปทำอะไรบ้างเกี่ยวกับเม็ดเงินที่จะลงทุนช่วยสโมสรหรือจะตกไปอยู่ที่เกลเซอร์อย่างเดียวหรือเปล่านั่นคืออีกหนึ่งคำถามด้วยนะฮะที่เซอร์จิมต้องอธิบายนะครับลงทุนแล้วลงทุนเพื่อเจ้าของทีมหรือลงทุนเพื่อสโมสรคำถามต่อมาครับที่เซอร์จิมอาจจะโดนนะฮะก็คือเรื่องของหนี้ที่แมนยูเนี่ยกำลังถืออยู่นะครับหนี้ก้อนนี้จะมีการชำระให้มันเสร็จสิ้นหรือเปล่าหรือค้างกันเอาไว้นะครับแล้วก็ค่อยๆชำระหรือไม่ชำระเลยให้มันค้างกันอยู่แบบนี้ต่อไปนะครับหลังจากที่มันก็มีปัญหามานานพอสมควรแล้วครับสำหรับหนี้ที่ Manchester United เนี่ยต้องแบกกันเอาไว้นะฮะส่วนหนึ่งมันก็เป็นการบริหารจากคนเกลเซอร์นี่แหละที่มีการบริหารที่ไม่ดีนะครับทำให้สโมสรเนี่ยมีหนี้ด้วยนะครับจุดนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งคำถามที่แฟนผีส่วนใหญ่อยากรู้คำตอบว่าเซอร์จิมเข้ามาแล้วหนี้ก้อนนี้จะมีการเคลียร์หรือเปล่าอีกหนึ่งคำถามครับที่แน่นอนครับว่าเป็นคำถามยอดฮิตแน่นอนทางกลุ่มทุน Ineos จะมีแผนการพัฒนาสนามโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดไหมนะครับแล้วก็ศูนย์ฝึกในทิศทางอย่างไรนะครับแล้วก็คำถามต่อมาครับที่น่าจะเจอก็คือกลุ่มทุน Ineos เนี่ยจะเอาสโมสรเป็นในเรื่องของการ PR หรือเปล่านะครับคือกลุ่มทุนกลุ่มนี้มันเป็นกลุ่มทุนที่ไม่ได้เน้นเรื่องของทางด้านกีฬาอยู่แล้วถูกไหมฮะแต่ทีเนี้ยนะครับการที่เข้ามามีส่วนหนึ่งในเรื่องของการเป็นธุรกิจทางด้านกีฬาแล้วก็มาที่ฟุตบอลเนี่ยนะครับซึ่งจะเอาทางสโมสร Manchester United เราเนี่ยเป็นตัวกลางในการโปรโมทบริษัทหรือว่าเอาเป็นแบบสโมสรทางด้านธุรกิจสายอื่นหรือเปล่านะครับเป็นตัวกลางในการสื่อสารในเรื่องของกลุ่มทุน Ineos นั่นเองนะครับนี่คือคำถามที่ต้องได้รับคำตอบด้วยและต่อมาครับก็คือจะเกิดอะไรขึ้นกับสโมสรนิสแล้วก็ โลซานที่กลุ่มทุนนีออสเนี่ยเป็นเจ้าของอยู่นะฮะหรือว่าเซอร์จิมเป็นเจ้าของอยู่นั่นเองนะครับแล้วก็รวมไปถึงสาขาย่อยอื่นๆด้วยนะครับที่เป็นเจ้าของนะฮะจะทำอย่างไรทีนี้นะครับต้องมาเคลียร์กันนะครับส่วนในเรื่องของเอริก เทนฮากก็ต้องโดนคำถามเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับว่าจะมีการ support เอริก เทนฮากในทิศทางแบบไหนจะอยู่ต่อไปไหมหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับรวมไปถึงจะมีการเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของการเสริมทัพให้หรือเปล่านะครับบทบาทของเดฟเบรนฟอร์ดนะครับที่สโมสรแมนยูเนี่ยจะเป็นอย่างไรซึ่งคนนี้ต้องบอกว่าโดนวิพากษ์วิจารณ์ด้านลบค่อนข้างเยอะนะเดฟเบรนฟอร์ดเนี่ยเก่งจริงครับในเรื่องของสายกีฬาแต่ว่าในเรื่องของสายฟุตบอลเนี่ยทางสื่ออังกฤษแล้วก็อีกหลายสื่อรวมไปถึงแฟนบอลเนี่ยมีการคอมเมนต์ออกมาครับว่าทางนักฟุตบอลของเดฟเบรนฟอร์ดเนี่ยที่แบบให้มาเป็น director คนสำคัญของทีมเนี่ยนะฮะคือเขาบริหารได้ไม่ค่อยดีนะครับแต่หลังๆเนี่ยอาจจะดีแล้วก็ได้นะแต่มันเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ก่อนหน้านั้นนะครับว่าคนเนี้ยคือไม่โอเคเลยนะครับในเรื่องของการบริหารนะแต่ว่าเดฟเบรนฟอร์ดเนี่ยเขาเป็นบุคคลสำคัญของทางฝั่งเซอร์จิมนะฮะเซอร์จิมเขาก็มักจะหนีไปด้วยตลอดนะครับผู้อำนวยการคนใหม่จะเป็นใครครับหมายถึง Director of Football นั่นแหละผู้อำนวยการทางด้านกีฬานะครับตำแหน่งของจอห์นเมอร์เทอร์แล้วกันจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับแล้วก็ผู้บริหารคนใหม่จะเป็นใครหรือก็อะไรอย่างไรนะครับผู้บริหารก็ตอนนี้เป็นริชาร์ดอาโนนะครับก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงด้วยหรือเปล่านะครับก็ตามนี้นะครับคำถามที่เซอร์จิมที่น่าจะเจอนะฮะจากแฟนบอลส่วนใหญ่นะครับสกายปอร์ตก็ขอมาแล้วก็มุมมองของแกรี่ นีวิลนะครับก็ได้ออกมาระบุนะครับว่าตอนนี้นะครับมันเกิดข้อสงสัยนะครับว่าการที่เซอร์จิม แรดคลิฟมีการซื้อหุ้นส่วนน้อยของทางสโมสรแมนยูเนี่ยทางฝั่งของเซอร์จิมเนี่ยจะมีอำนาจและก็บทบาทในการบริหารทีมในทิศทางแบบไหนได้บ้างนะครับแล้วก็มีอำนาจมากพอในการกล้าที่จะตัดสินใจหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันเป็นการซื้อหุ้นส่วนน้อยไงมันก็เลยเกิดข้อสงสัยว่าสุดท้ายเนี่ยไม่ใช่แบบว่าคุณตัดสินใจแล้วแล้วก็คุณต้องไปขอคำอนุมัติจากทางฝั่งของเกลเซอร์อีกนะครับแบบนั้นมันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากเดิมนะครับสิ่งที่เนวิลพยายามอธิบายเนี่ยก็คือเขาอยากให้เกลเซอร์ออกไปจากทีมโดยทันทีมากกว่านะครับมันก็เลยกลายเป็นคำถามเยอะกว่าคำตอบนั่นเองนะครับส่วนทางฝั่งของกาตาร์ครับโรมาโนบอกว่าสาเหตุที่ทางฝั่งของท่านเชคยัสซิมเนี่ยหรือว่าทางฝั่งกาตาร์ถอนตัวจากการเทคโอเวอร์สโมสรแมนยูหลังจากที่มีการเจรจาครั้งล่าสุดเพราะว่าท่านเชคยัสซิมเนี่ยได้มีการยื่นข้อเสนอทั้งเงินที่ใช้ซื้อสโมสรจัดการเคลียร์หนี้ที่ค้างอยู่ในช่วงที่เกลเซอร์เป็นเจ้าของทีมปรับปรุงสนามโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดแล้วก็ศูนย์ฝึกคาร์ริงตันรวมทั้งลงทุนทางด้านต่างๆกับสโมสรรวมๆกันแล้วเนี่ยอยู่ที่ 8,000 ล้านปอนด์ได้นะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเกลเซอร์ยังไม่พอใจนะครับทำให้ฝั่งกาตาร์เนี่ยก็ถอนตัวจากการเจรจาทันทีนะครับ MEN ยังรายงานเพิ่มเติมอีกนะครับว่าสาเหตุที่ทำให้ทางฝั่งกาตาร์ยุติการเทคโอเวอร์ทีมเนี่ยเนื่องจากว่าทางฝั่งกาตาร์เขามีการเคาะราคา โดยที่มูลค่าจริงๆของทางสโมสรที่ฝั่งกาตาร์เขาประเมินกันออกมาเนี่ยก็น่าจะไม่เกิน 3,000 ล้านปอนด์นะฮะแต่ว่าเกลเซอร์เนี่ยไม่ยอมขายในราคา 5,000 ล้านปอนด์ครับซึ่งมันเป็นราคาที่โก่งแบบสุดตัวแล้วนะครับแล้วก็ไม่นับรวมเงินที่ใช้พัฒนาทางด้านอื่นๆอีกนะฮะแล้วก็จ่ายหนี้ให้กับทางสโมสร The Atlantic เนี่ยก็รายงานเรื่องนี้ว่าเกลเซอร์เนี่ยต้องการขายสโมสรในราคา 8,000 ล้านปอนด์มากกว่าถ้ามีใครต้องการซื้อหุ้นทั้งหมดแบบ 100% นะครับคือมันเป็นราคาที่โก่งจนสูงจนแบบเกินไปนะฮะทำให้ฝั่งกาตาร์เขาก็ไม่เอาดีกว่านะครับจ่ายไว้ครับแต่ว่ามันเป็นราคาที่เกินจริงเกินไปราคาจริงๆเนี่ยมันไม่ควรเกิน 3,000 ล้านปอนด์แต่ว่าคุณโก่งมา 5,000 แล้วก็พอจะจ่าย 5,000 คุณโก่งไป 8,000 อย่างเงี้ยนะฮะมันก็เป็นสิ่งที่ไม่โอเคนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้ทางฝั่งกาตาร์เนี่ยเป็นฝั่งที่พ่ายแพ้เนี่ยเดอะไทม์บอกว่าสิ่งที่ทางฝั่งกาตาร์อธิบายมาครับก็คือจะมีการชำระหนี้ทำให้หนี้ของทางสโมสรเนี่ยหายไปแบบ 100% เนี่ยนะครับมันทำให้จุดเนี้ยมันไปกระทบเกี่ยวกับการทำงานของเกลเซอร์แล้วก็ทำให้เกลเซอร์เนี่ยเขาไม่พอใจกับคำที่แถลงการหรือว่าเป็นการโปรโมทในจุดนี้นะครับซึ่งมันเป็นการวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของเกลเซอร์ในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับที่ทำให้ทางสโมสรแมนยูเราเนี่ยมีหนี้หรือเหมือนกับว่าถ้อยคำดังกล่าวเนี่ยนะครับมันก็ไปกระทบเกี่ยวกับในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเขาเป็นตัวการที่ทำให้สโมสรตกต่ำแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับแฟนผีเขาก็ไปตามคอมเมนต์นะว่ามันก็เป็นเรื่องจริงนะที่เกลเซอร์บริหารงานได้ไม่ดีนะครับแล้วก็ทำให้สโมสรเนี่ยมีหนี้นะฮะถ้าเกิดคนมันจะเคลียร์จริงๆเนี่ยบริหารทีมจริงๆรักสโมสรจริงๆเนี่ยมันก็ทำให้สโมสรเนี่ยปลอดหนี้ตั้งนานแล้วถูกไหมฮะอันนี้ก็เป็นแนวคิดที่แปลกเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันก็เป็นการเล่นข่าวกันออกมาเนาะมันก็ไม่สามารถ confirm ได้แบบ 100% นะครับว่าเกลเซอร์เขาจะคิดแบบนั้นจริงๆหรือเปล่านะครับโอเคประมาณนี้ครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ